เหมือนฝันเลือนลางเคว้งคว้างลอยไป
แม่ แม่ว่าลุงจะท้องไหม
ท้องสิ แม่ไปบนเจ้าแม่ค้อนทองมาให้แล้ว ใครๆเขาล่ำลือกันว่า ถ้าไปบนเจ้าแม่แล้วเนี่ย รับรองได้ลูกทุกราย แม่ก็เลยบนให้แกได้แฝดสามเลย
โอ้ยแม่แฝดสามเลยเหรอลูกคนเดียวก็พอแล้ว เราได้ลูกคนเดียวเท่ากับเราได้โซ่ทองคล้องเราเลยนะแม่เราจะได้สบายไปตลอดทั้งชาติ
เบาๆเบาๆไอ้พวกมดแมลงมันคาบฟ้องนายมันอีก ใช่ใช่ใช่
แม่
เฮ้ย ระวังลูกระวัง เออ
รุ้ง หมอบอกว่ารุ้งเป็นอะไร
หมอบอกว่าหนูรุ้ง ท้องใช่ไหม
เออ หมอบอกว่ารุ้ง ท้องค่ะ นี่นี่ฉันอยู่นี่อยู่นะฉันอยู่นี่
ลูกลูกงงลูก
พี่พี่พอแล้วลุงท้องค่ะ
เออขอโทษนะครับขอโทษนะครับเมียผมท้องครับลุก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 หน่อยครับ นั่งก่อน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 
ลุงท้องค่ะลุง
ระวังระวังจ้ะเป็นย่าแล้วจ้ะ
โอ้ ยลูกของพ่อ
ย่าอยู่นี่นะลูก
คุณย่าเหรอคะ
ย่า
นี่คุณยานี่เป็นยา
ย่าจะให้
นี่เป็นพ่อ
จะให้เรียกว่าอะไรแม่นะแม่ให้แม่นะคะแม่
ผมเป็นพ่อแม่
จอดอยู่ต้องระวังระวังดูดีๆนะลูก
โอเคค่ะ
ทำอะไรต้องระวังนะจ๊ะ
นะคะนะ กินด้วย
มีอะไรบอกนะจ๊ะจะดูแลให้เป็นอย่างดี
ตายแล้วชิพาม โอ๊ย my god น่ารักจังเลยอะ
ว้าวน่ารักจังเลยอ่ะ
ลูกลูกเขาไม่ให้ชมเด็กเล็กๆแบบนี้ว่าน่ารัก เขาให้พูดว่าน่าเกลียดน่าชัง
อ๋อ
โอเคค่ะชูนามคะลูกของเราต้องน่าเกลียดน่าชังที่สุดเลยนะ
ไม่
นี่
อุ้ย
คุณจะหาว่าลูกของเราไม่น่าเกลียดน่าชังหรอ
โอ้ย
ฮะ
ใช่ ลูกเราจะต้องน่าเกลียดน่าชังกว่านี้แสนเท่าล้านเท่าก็ดูพ่อกับแม่สิทั้งหล่อทั้งสวยขนาดนี้รับรองถ้าลูกมาเป็นผู้หญิงจะต้องสวยยิ่งกว่านางบุษบาแต่ถ้าเป็นผู้ชายจะต้องหล่อยิ่งกว่าพระราม
เอ้ยน่ารักที่สุดเลยอะ ในแม่คะถ้าอย่างนั้นในแม่ก็กลับไปทำงานได้เลยนะคะขอบคุณนะคะที่มาดูรุ้งนะคะไม่ต้องห่วงค่ะเดี๋ยวรุ้งจะกลับกับชูนามค่ะ
คุณคมขวัญคะไม่ต้องห่วงหนูรุ้งเลยนะคะเดี๋ยวฉันกับชูนามเนี่ยจะดูแลทั้งหนูรุ้งแล้วก็หลานของเราอย่างดีเลยค่ะ
เดินดีนะจ้าลุงระวังลื่นนะจ๊ะ
ชูนาม อุ้มหนูรุ้งดีกว่ามั้งนี่ดูพื้นนี่ลื่นขนาดนี้เด็กก็ล้มได้นะอุ้มอุ้มอุ้ม
อ่ะอุ้มมาอุ้มอุ้มอุ้มนะ
ไม่เอาไม่เอาอุ้ยไม่บ้าอุ้มอะไรเราไม่เอาไม่
ให้ชูนามอุ้ม
อุ้มให้มาเร็วเร็วเร็ว
ไม่
ลูก
เร็วเร็วเร็ว
มันต้อง
ไม่
มา
ระวัง
อุ้ม
อุ้มได้
ไม่ได้นะ
อุ้มอะไรเราไม่อุ้มไม่
ระวังนะจ๊ะค่อยๆเดินค่อยๆเดิน
ลูกแม่
อุ้ม
ดีกว่าดีกว่า
ผมไม่สนหรอกว่าใครจะมองยังไงผมอยากจะบอกให้คนประเทศนี้รู้ว่า เมียผมท้องแล้วโว้
อะไรก็ไม่รู้
ย มาค่อยๆเดินไม่ต้องกลัวนะจ๊ะ
คุณแม่ให้เด็กไปตามผม มีอะไรครับ
แม่มีข่าวดีๆอยากให้เทพได้อ่านนะจ๊ะ
ข่าวอะไรครับ
ไหนไหนคะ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 เปรน่ารักจังเลยอะเลือกไม่ถูกเลยว่าจะเลือกอันไหนอะ โอ๊ยตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
คุณหนูค่ะน้อยว่าคุณหนูค่อยๆเลือกดีกว่านะคะเพิ่งท้องได้เดือนกว่าเองคุณหนูมีเวลาเลือกอีกนานค่ะ
นานที่ไหนละน้อยเดือนเดือนกว่านี่มันแป๊บเดียวเองนะ
ค่ะ
และน้อยรู้มาว่าลูกของฉันเนี่ยนะจะต้องเกิดมาอย่างดีที่สุด เขาจะต้องมี ทั้งพ่อและก็แม่ อยู่ข้างๆเขา ส่วนฉันเนี่ยนะก็จะให้ความรักกับเขาอย่างเต็มที่เลย อยู่ใกล้ๆเขา ไม่ห่างเขาไปไหน ลูกของฉันจะต้องได้ในสิ่งที่ดีที่สุด จะต้องมีแต่คำว่าเกิน ไม่มีคำว่าขาด เหมือนอย่างชีวิตของฉันเคยเป็นมา เอาเปลไหนดีนะสรุปแล้วเนี่ย
น่าซื้อทั้งนั้นเลยอะป้า
ไม่เอามาอันนี้มีแล้วเนี่ยเออ
โถ่เอ้ย
อืม
อ้าวยายปิ่นวันนี้แวะแผงฉันหน่อยสิจ๊ะ
อ๋อไม่หรอก ที่บ้านผลไม้ยังเยอะอยู่เลย
แต่วันนี้ฉันมีมะม่วงเรดมานะ น่าจะไปฝากคุณหนูยายปิ่นน่ะสักโลสองโลสิคุณหนูยายปิ่นน่ะคงจะชอบมะม่วงแรด ได้ข่าวว่าเรียกหาของเปรี้ยวแทนข้าวเลยไม่ใช่เหรอจ๊ะ
อ้าวนี่
เอ้ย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 ไอ้น้อยไม่ต้องไปยุ่งกับเขาเอ้ย
ปากนั่นน่ะ
จะรีบไปไหนล่ะจ๊ะ อุ้ยช่วยบอกฉันหน่อยได้ว่าฉันน่ะจำผิดหรือเปล่าว่าคุณหนูยายปิ่นน่ะแต่งงานเมื่อกลางเดือนที่แล้วเองใช่ไหม
นี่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 จะไปถามเขาทำไมก็ฉันบอกแล้วอะว่าลูกเขยบ้านเนี้ยน้ำยาแรงแต่งไม่ถึงเดือนนะก็ออกอาก นี่ คุณหนูของฉันเนี่ยไปอ้วกบนหัวแกหรือไงฮะ
น้อย ไม่ต้องยุ่งกับเขา
ฉันว่านะไม่ต้องขายหรอกไอ้พวกผลมงผลไม้ผักของแกเนี่ยว่างๆเนี่ยนะไปรับจ้างเฝ้าห้องน้ำดีกว่าปากคันเนี่ยถ้ามันเมื่อไหร่เนี่ยนะก็เอาล้วงลงไปในส้วมแล้วก็ขึ้นมากินปากจะได้ไม่ว่างเห่าชาวบ้านทำไมแล้วทำไมฮะคืนว่าคุณหนูฉันอีกแค่คำเดียวเนี่ยนะฉันจะเอารองเท้านี่ยัดปากแกจริงเว้ยหาสิ
เออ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 พอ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 ไม่ต้องเลยไม่ต้องมาดิ
เว้ยมาทำไม ทำไม ป้า
อะไรของเอ็งเนี่ย
ป้าลากฉันมาทำไมเนี่ยฉันจะตบมันอยู่แล้ว
จะไปตบเขาทำไมทำอะไรผิด
อ่ะก็มามาว่าคุณหนูของฉันนะป้า
แล้วคุณหนูของเองอ่ะมันเป็นอย่างที่พวกมันพูดหรือเปล่าฮะ
ก็
เอิ้งเอิ้งเถียงไม่ออกไปเลย ยุ่งนัก
คุณนายครับ ผมว่าเราหาทางทำเอกสารหรือว่าพินัยกรรมที่เกี่ยวกับทรัพย์สินกรรมสิทธิ์ของคุณรุ้งให้เป็นแค่ของคุณรุ้งกับลูกดีไหมครับ
ถ้าทำอย่างนั้นน่ะ ความสุขจะคือของรุ้งหรือคือของพวกเรา
อย่างน้อยมันก็ป้องกันเงินไหลไปบ่อนนะครับคุณนาย
ถ้าฉันจะทำสัญญาได้สักอย่าง ฉันก็อยากจะทำสัญญาที่จะรักษาความสุขของรุ้งให้อยู่ไปนานๆ
คุณนายจะทำอะไรครับ
รุ้งหลับแล้วใช่ไหม
ครับ ก็คุณนายแม่บอกว่า ถ้าลุงหลับแล้วให้ผมเข้ามาพบ นายแม่มีธุระอะไรกับผมนะครับ
ฉันก็แค่อยากจะบอก เพราะตอนนี้เธอกำลังมีลูก แล้วก็มีหน้าที่รับผิดชอบมากมายที่รออยู่
เรื่องนี้ผมทราบดีอยู่แล้วครับ
งั้นถ้าเธอรู้ เธอก็ควรหยุดเข้าบ่อนซะ
ผมก็แค่เข้าไปเล่นๆนะครับ ไม่ได้จริงจังอะไร
แต่ต่อไปนี้ชีวิตของเธอทุกวินาทีต้องมีแต่ความจริงจัง ถ้าเธอผิดพลาดแค่เพียงนิดเดียว มันไม่ใช่แค่เธอคนเดียวเท่านั้นที่ล้ม แต่มันมีทั้งรุ้ง และลูกของเธอ ที่จะต้องล้มไปกับเธอด้วย ฉันขอร้องนะ เลิกซะ
โทษทีนะครับ พอดีผมมีเพื่อนเยอะแยะ และอีกอย่างหนึ่ง ผมก็กำลังทำธุรกิจอยู่กับเพื่อนผม ไอ้เรื่องสังสรรค์เนี่ย มันก็เป็นเรื่องปกติ ไม่เห็นมีอะไรพิเศษเลยครับ
แล้วถ้าฉันจ้างให้เธอหยุด เธอจะยอมไหม ต่อไปเนี้ย ฉันจะมีเงินเดือนให้เธอ เดือนละหนึ่งแสนบาท เพื่อให้เธอหยุดอบายมุขทุกอย่าง และถ้าเธออยากจะลงทุนทำธุรกิจจริงๆ เธอไม่ต้องไปลงทุนกับเพื่อน แค่เดินมาบอกฉัน ฉันจะลงทุนทำกับเธอเอง
นี่ถ้าลุงเขารู้ ว่านายแม่ลงทุนให้เขาขนาดเนี้ย เขาคงจะดีใจมากนะครับ
อย่าให้รุ้งรู้ ฉันขอให้เขารู้แค่อย่างเดียวว่าที่เธอทำทุกอย่างเนี่ยเพราะเธอรักเขาและลูก ฉันขอแค่นี้ เธอทำได้ไหม
ได้ครับ ผมจะเป็นพ่อและผัวที่ดี
เหมือนฝันเลือนลาง